เราอยู่กลางเมืองพอดี ท้ายซอยเพชรบุรี 5 ไปเส้นเพชรบุรีเนี่ยตรงไปก็จะเป็นประตูน้ำแล้ว เลี้ยวขวาไปก็จะเป็นสยามพารากอน เลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นอนุสาวรีย์ แต่ว่าการที่เราอยู่กลางเมืองเนี่ยมันก็เลยเป็นพื้นที่ที่มีใครอยากจะจับต้อง เมื่อปี 63 เนี่ยเรามีใบโนติสของการรถไฟเนี่ยลงมาก็คือว่าให้ชาวบ้านรื้อย้ายออกจากในพื้นที่ เพราะว่าการรถไฟมีโครงการรถไฟฟ้าเชื่อมทางสนามบิน ซึ่ง 300 กว่าหลังคาเรือนเนี่ยก็ต้องรื้อย้ายออกหมด พอ 4-5 เดือนเนี่ยหมายศาลจากการรถไฟฟ้องพวกเราในเรื่องของการบุกรุก มาแต่ละรายบุคคลเลยแต่ละหลังแต่ละหลังให้เรารื้อย้ายออก ยอมรับเลยว่าเรากลัว ได้ถามคนในชุมชนที่เขาอายุเยอะๆนะเขาก็มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ 50 ปี 60 ปีที่แล้ว มันเป็นริมทางรถไฟแล้วก็เป็นป่ารกร้างนั่นแหละ การรถไฟเนี่ยเขาก็มาก่อสร้างบ้านพักของพนักงาน ชาวบ้านก็เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยทำเป็นเพิงพักมาทำอะไรอยู่ต่อๆกันมา
คนส่วนอื่นก็อาจจะเป็นคนจนที่มาจากต่างจังหวัดทำมาหากินในกรุงเทพแล้วก็ มาทำงานรับจ้างบ้างค้าขายบ้าง เมืองเนี่ยถามว่าทำไมมีชุมชนแออัดอยู่ก็เพราะว่าเมืองต้องการแรงงาน ต้องการเศรษฐกิจแบบไม่เป็นทางการจากคนจน แต่ว่ารัฐไม่ได้เตรียมการเรื่องที่อยู่อาศัยไว้เพราะฉะนั้นคนจนก็เลยจำเป็นจะต้อง ดิ้นรนแสวงหาที่อยู่อาศัยด้วยตัวเองนะมันจึงเกิดเป็นชุมชนแออัด นะซึ่งอันนี้จะเป็นคนละมุมมองกับที่ทางรัฐบาลมองรัฐบาลมักจะมองในมุมทางกฎหมายว่าเขามาบุกรุกผิดกฎหมาย มันนี่จะเป็นปฐมเหตุของการเกิดชุมชนแออัดในหลายๆที่ในเขตกรุงเทพแล้วก็ตามหัวเมืองใหญ่ของประเทศไทยแทบทุกแห่ง
คือหมายศาลลงเนี่ยยอมรับเลยว่าเรากลัวที่ดินมันไม่ใช่ของเรา เรามาอยู่แบบผู้บุกรุกแล้วก็หมายศาลมันก็มาชัดแบบนั้นเนี่ยเราก็กลัวอยู่แล้วแต่เรา ก็มาคุยในเรื่องสิทธิ์ที่เราอยู่ตรงนี้เราไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วแหละแต่ว่าเรามีสิทธิ์ในความเป็นมนุษย์ไง ถ้ารัฐไม่มองที่ดินเป็นสินค้าเนี่ยรัฐก็สามารถที่จะให้ชาวบ้านแบบเราเนี่ยเช่าได้ เราก็คุยกันว่าเอากันสักตั้งหนึ่งดีกว่าเพราะว่าเราก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
พิกัดนี้ค่ะความเคลื่อนไหวของชาวบ้านชุมชนบุญร่มไทรยื่นหนังสือให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะขอเสนอการแก้ปัญหาการแบ่งที่ดินย่านมักกะสันตรงนี้แหละค่ะโดยมีการเสนอให้แบ่งที่ดินจำนวน 16 ไร่นะคะเพื่อทำเป็นที่อยู่อาศัยให้กับคน 9 ชุมชน
คือเราเรียกร้องไว้ว่าเราอยากได้พื้นที่ของการรถไฟที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ให้ชาวบ้านเนี่ยเช่าแล้วก็ทำเป็นโครงการบ้านมั่นคงได้ไหม คือบ้านมันคือความมั่นคง หลังจากเรามีบ้านแล้วเนี่ย ในเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาเอาแต่เราความมั่นคงคือว่าเรากลับมาบ้านแล้วเนี่ย เรามีอาหารกินเรามีที่ซุกหัวนอนเนี่ยมันก็เพียงพอกับชีวิตเราแล้วล่ะ
คือบ้านของคนจนเนี่ย มันเป็นฐานชีวิตนะเพราะฉะนั้น การที่มีหมายศาลมีคำสั่งไล่รื้อเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นการบอกว่า ให้คุณย้ายที่อยู่อะ แต่ว่ามันหมายถึงว่ามันจะขุดรากชีวิตอะ
มันมีกระแสของคนที่อยู่รอบนอก ไอ้พวกนี้มันบุกรุกแล้วยังมาเรียกร้องเอานู่นเอานี่เอานั่น เรามีอย่างเดียวที่เราจะพูดคุยให้เขารับฟังได้ก็คืออาชีพของพวกเราเนี่ย หนึ่งเราก็จะเป็นรปภ. สองวินมอเตอร์ไซค์ เป็นแม่บ้าน แม่ค้าหาบเร่แผงลอย อาชีพของพวกเราเนี่ยมันคือผลิตสินค้าราคาถูกไป support คนในเมือง
ผู้นำสลัมท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า เมืองจะเจริญไม่ได้เลยถ้าปราศจากคนจนนะ นั้น บทสะท้อนอันที่หนึ่งก็คือว่าถ้าไม่มีคนจนเนี่ยเมืองก็จะขาดกำลังทางเศรษฐกิจคนจนส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกำลังในภาคบริการของเมือง ลองนึกภาพถ้าไม่มีมอเตอร์ไซค์อาชีพมอเตอร์ไซค์รับจ้างเลยไม่มีแม่บ้านที่ทำความสะอาด นะไม่มีคนขับรถเมล์ไม่มีคนขับรถแท็กซี่ เราตื่นขึ้นมาแล้วเมืองมันจะเป็นยังไง
อย่างพี่เล็กนะพี่เล็กขายน่องละ20 บาทข้าวเหนียวก็มีข้าวเหนียวถุงละ5 บาท10 บาทแล้วแต่ลูกค้าจะต้องการว่าจะเอาถุงเล็กถุงน้อยบางทีสาวออฟฟิศบางทีเขากินนิดเดียวใช่ไหมแต่ว่าถ้าคนใช้แรงงานเขาก็ต้องปริมาณเยอะๆมีตั้งแต่เด็กนักเรียนผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็มีคนออฟฟิศใช่ไหมคนทำงาน มีเนี่ยอย่างออฟฟิศที่เนี่ยอย่างคนทำงานข้าราชการเขาก็ซื้อไปกินอะไรเงี้ยบางทีก็ตำรวจบ้างอะไรบ้าง มันก็มีหลากหลายอาชีพบางทีก่อสร้างบางทีก็มีจอดรถมาซื้อสามล้อแท็กซี่ เราช่วยกับสังคมด้วยก็เหมือนช่วยแบบเบาภาระเขาไปไงแต่ว่าถ้าไม่มีพวกเราอ่ะเขาต้องไปกินร้านอาหารที่แพงๆใช่ไหมอย่างน้อยไปเจอตอนเช้าเนี่ยอาหารเร่งด่วนเขาก็ซื้อน่องไก่ไปน่องข้าวเหนียว5 บาท25 บาทก็อยู่ได้แล้ว เราก็ไม่ได้ว่าเอาแบบเอาเยอะ ใช่ไหมล่ะเพราะเราขายประจำอ่ะ
จากเมื่อปี 63 เนี่ยเราถูกการรถไฟไล่รื้อจนเรามีการเจรจา เราก็ยังขอการรถไฟว่าที่เราจะไปทำบ้านมั่นคงตรงริมบึงมักกะสันเนี่ยเราขอทำบ้านพักชั่วคราวอยู่ในพื้นที่ก่อนได้ไหม
ขอเสียงปรบมือให้ผู้ว่าหน่อยนะครับ
ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้คือข้อเรียกร้องของเราสำหรับ ชุมชนบุญร่มไทรเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
คืออยากเรียกร้องบ้านพักชั่วคราวครับที่จะถูกย้ายมาเนี่ยคือโครงการเร่งด่วนของทางรถไฟนะครับ คืออยากอย่างน้อยก็ให้มีบ้านพักชั่วคราวก่อนที่จะได้รื้อแล้วก็อีกประมาณนึงก็คือหมายศาลหมายบังคับคดีครับผม
ชาวบ้านเนี่ยยังมีผลกระทบอยู่เราเลยต้องการขอเช่าที่ดินรถไฟเพื่อที่จะ ทำบ้านพักชั่วคราวให้กับชาวบ้านที่โดนผลกระทบ
จุดนั้นนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะทำกันวันนี้นะครับ ก็คือการทำให้มันถูกต้อง วันหน้าลูกหลานเราเดินออกมาจาก บ้านที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ลูกหลานเรา เดินออกมาจากบ้านในฐานะ ผู้ เช่า ผู้ที่อยู่อย่างมีสิทธิ์ตามกฎหมาย ไม่ใช่ผู้บุกรุก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารีบดำเนินการเช่าตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วเราก็เอาสัญญาเช่านี่ไปบอกศาลบอกว่าไม่มีแล้วครับ เรื่องบุกรุกไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรให้ต้องบังคับคดีแล้วนะครับ
ปรบมือหน่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องรีบทำนะครับ
ก็เลยพาผู้ว่าการรถไฟไปดูพื้นที่ที่มันว่างอยู่ที่มันยังไม่ได้กระทบกับการพัฒนาของเขาเนี่ย แล้วก็ทำเป็นโมเดลแรกก็คือว่าบ้านพักชั่วคราวเฟส 1
ก็จะเป็นบริเวณนี้ครับที่เราร้องขอที่จะขอเช่าแล้วก็ทำเป็นบ้านพักชั่วคราวร่วมกันแก้ปัญหาไปร่วมกันก็ครับผม ใช่ใช่ ท่านผู้ว่าเซ็นให้ผมให้พวกผมให้ชาวบ้าน
ถ้าตรงนี้จะปลูกดอกแล้วจะมาร่วมปลูกด้วย
ได้เลยครับได้เลยครับ ก็ขอให้
พอมันมีเฟส 1แล้วเนี่ยมันก็เลยมีเฟส 2ต่อมา พอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้สัญญาเช่าออกมาพอดี ปลายปี 66 ได้รับข่าวดีจากการรถไฟที่เขายินยอมให้เราเช่าพื้นที่ของการรถไฟก็ตรงริมบึงมักกะสัน
ตอนนี้ เรา สิ่งที่มันทำให้เราแปลกแยกเนี่ยก็คือเราแปลกแยกกับชีวิตเมืองซึ่งโอ้เดินทางก็เหนื่อยทำงานกลับบ้านก็เหนื่อยตั้งต้นก็ไม่มีความมั่นคงดังนั้นเรา ควรจะกลับมาตั้งคำถามว่า เราจะเปลี่ยนเมืองให้มันสอดคล้องกับความเป็นมนุษย์ของพวกเราได้
ประสงค์ในการจัดงานของพวกเราในวันนี้ก็คือเราต้องการให้ทุกหน่วยงานและก็ ทุกชุมชนรับรู้ว่าเรามีโครงการบ้านมั่นคงที่ริมบึงมักกะสันในเร็วๆนี้แล้วนะครับ แล้วก็ในอนาคตของเราเนี่ยเราก็จะมีบ้านมั่นคงอยู่ตรงบริเวณริมบึงมักกะสันตรงนี้ที่พวกเรามาร่วมงานกันในวันนี้นะครับ
สอง สาม ครับ พื้นที่ที่เราจะมาอยู่ก็ตรงนี้แหละครับนะครับจะสร้างบ้านให้พี่น้องในที่ดินรถไฟนะครับ
ชาวบ้านเราร้องไห้กันระงมเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่เคยเป็นเจ้าบ้าน อย่างป้าที่อยู่เฟสหนึ่งเนี่ยเขาร้องไห้กับผมเลยว่า ป้าเนี่ยเป็นผู้อาศัยเขามาตลอดชีวิตตอนนี้72 73แล้ว ป้าเพิ่งจะมาได้เป็นเจ้าบ้านเนี่ยขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้ป้าเป็นเจ้าของบ้านได้
การเลือกถิ่นฐานของตัวเองมันก็หมายถึงว่าเขาจะกำหนดวิถีชีวิตของตัวเองได้ผมเข้าใจว่าชุมชนเนี่ยเขามีแผนนอกจากจะทำบ้านเขายังมีแผนพัฒนาชุมชนเชิงองค์รวมผู้สูงอายุจะมีคุณภาพชีวิตที่ดียังไงลูกหลานเติบโตจะไม่ต้องเจอหมายศาล ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในแง่ที่ว่าสามารถเป็นตัวอย่างได้ว่าคนจนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะมีวิถีชีวิตในเมือง
เราเคยอยู่ไม่ดี เราเปลี่ยนจากผู้บุกรุก มาเป็นผู้บุกเบิกมาเป็นสร้างบ้านแล้ว การที่เราอยู่ดีเรามีบ้านดีแล้วคุณภาพชีวิตของเราก็ดีขึ้น บ้านก็คือตอบโจทย์ความมั่นคงของเราดีที่สุดแล้ว มันเลยกลายมาเป็นบ้านมั่นคง